ติดตามข่าวสารกีฬาท่านจันทร์รอบวันที่ผ่านมา ผลการแข่งขันฟุตบอลสีสันตะวันออกอุตสาหกรรมคัพครั้งที่ 3 โดยวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการพบกันของทีมไทยซัมมิตฮาเนสกับทีมไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ทอินดัสทรี FC ผลปรากฏว่าทีมไทยซัมมิตฮาเนสเฉือนเอาชนะไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ทอินดัสทรี FC ไปอย่างสนุก 2-1 ทำให้คว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับรับเงินรางวัลไป 100,000 บาท ส่วนอันดับ 2 ไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ทอินดัสทรี FC ได้รับเงินไป 70,000 บาท ขณะที่อันดับ 3 เป็นของทีมมิตซูบิชิที่ดวลลูกโทษเอาชนะทีม TS มิตซูบะไปอย่างสุดมัน 6-5 ประตูทำให้ทีมมิตซูบิชิรับเงินรางวัลไป 40,000 บาท และทีม TS มิตซูบะอันดับ 4 รับเงินรางวัลไป 30,000 บาท ซึ่งหลังจากการแข่งขัน นายคมสันเอกชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน พร้อมกับนางสาวรุจิรภัยจึงรุ่งเรืองกิจ รองประธานกรรมการบริหารสนามพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทได้มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางถึงนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโดยมีแฟนบอลชาวออสซี่มารอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นตามความคาดหมายโดยทัพปีศาจแดงมีคิวจะลงเตะเกมกระชับมิตรกับทีมเอลีกออสตาร์หรือทีมรวมดาราลีกออสเตรเลียในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้โดยงานนี้ไรอันกิกและลีโอเฟอร์ดินานด์สองแข้งเก๋านำทีมแจกลายเซ็นแฟนบอลที่มารอรับถึงสนามบินก่อนที่เดวิดมอยกุนซือชาวสกอตจะทำการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการซึ่งการเดินทางมายังแดนจิงโจ้ในครั้งนี้ทีมจะยังไม่มีผู้เล่นสำคัญอย่างเนมายาวิดิตกัปตันทีมและเวลูนี่กองหน้าตัวเก่งเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ขณะที่โรบินฟานเพอร์ซี่หัวหอกเลือดดัตและเดวิดเดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนจะเดินทางตามมาสมทบกับทีมภายในวันพุธนี้ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดฉากทัวร์เอเชียในปีนี้ด้วยการพ่ายแพ้แบบพลิกล็อกให้กับทีมสิงห์ออลสตาร์ 0-1 ที่ประเทศไทยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและหวังที่จะเก็บผลการแข่งขันที่ดีกับเอลิกออลสตาร์เป็นการแก้ตัวโดยล่าสุดมีการยืนยันว่าตั๋วเข้าชมเกมจำนวน 80,000 ใบที่สนาม ANZ Stadium ขายเกลี้ยงแล้วแม้ว่าทีมเจ้าถิ่นจะขาดแข้งดังอย่างอเลสซานโดเดเปียโรชินจิโอโนะและเอมิลเฮสกี้ก็ตามส่วนดไวท์ฮาวเวิร์ดยอดเซนเตอร์ฝีมือดีที่ติดทีมออลสตาร์มาแล้ว 7 ครั้งเปิดตัวเป็นผู้เล่นคนใหม่ของฮูตันล็อกเก็ตอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมเซ็นสัญญากับทีม 4 ปีรับค่าเหนื่อยไปกว่า 88 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,640 ล้านบาททั้งนี้ฮาวเวิร์ดวัย 27 ปีได้ปฏิเสธโอกาสที่จะต่อสัญญากับลอสแอนเจลิสเลเกอร์แล้วเลือกย้ายมาอยู่กับฮูตันล็อกเก็ตแทนแม้ว่าที่จริงแล้วเธอเลือกอยู่เล่นให้กับ LA Lakers ต่อไปก็จะได้รับสัญญายาวถึง 5 ปีมูลค่ากว่า 118 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 3,540 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยงานนี้ฮาคิมโอราจูวอนและเหย่าหมิงสองตำนานเซนเตอร์ของทีมฮูตันล็อกเก็ตได้เดินทางมาร่วมงานเปิดตัวของฮาวเวิร์ดด้วยซึ่งฤดูกาลหน้าฮาวเวิร์ดจะได้ประสานงานร่วมกับเจมส์ฮาร์เดนในการพาทีมไล่ล่าความสำเร็จหลังเมื่อปีที่แล้วทีมต้องตกรอบเพลย์ออฟรอบแรกด้วยการแพ้ให้กับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ 2-4 เกมขณะที่อักเนสการัตวันสกาและเกตสาวมือสี่ของโลกชาวโปแลนด์ถูกปลดจากการทำหน้าที่ทูตของกลุ่มศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกในบ้านเกิดหลังจากปรากฏภาพถ่ายภาพนูดให้กับแมกกาซีนกีฬาและสุขภาพของสหรัฐโดยกลุ่มยูธครูเซดได้ประกาศตัดสินใจในครั้งนี้ผ่านทางเว็บไซต์ทางการของพวกเขาว่า กลุ่มยูธครูเสดขอวางตัวอยู่ห่างจากพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของรัฐวันสก้าโดยการถอดเธอจากการเป็นทูตของพวกเราต่อการกระทำที่ไม่ละอายต่อพระเจ้าเช่นนี้ทั้งนี้เมื่อปี 2011 รัฐวันสก้าวัย 24 ปีเคยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายภาพซึ่งเป็นชุดที่เธอใช้ลูกเทนนิสแปลเป็นตัวอักษรคำว่าพระเจ้ามาแล้วอย่างไรก็ตามในเดือนนี้ ESPN สื่อดังแดนมากันได้เผยภาพเซ็กซี่ของเธอในร่างเปลือยเปล่าและนั่งอยู่ข้างริมสระน้ำโดยมีลูกเทนนิสลอยอยู่เต็มสระจนเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยสำหรับรัฐวันสก้าเพิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกแกรนด์สแลมวิมเบิลดัน 2013 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวได้สำเร็จ